ธรรมมงคลกทมนะครับต้องแกะดูนะ ผมเลยชอบศิลปะเหรียญพระพิฆเนศแนวนี้นะครับจริงๆรูปทรงแบบนี้มีออกหลายที่นะครับ โอ้นี่ สำนักงานช่างศิลป์หมู่กรมศิลปากรหุ้ยอย่างนี้สวยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมก็นำพระกล่องนะฮะที่ผมสะสมไว้มาให้ดูกันนะครับ ว่ามีหลวงพ่ออะไรบ้าง แล้วมี รุ่นไหนหลวงพ่อไหนที่พอจะมีราคาบ้างไหมเดี๋ยวผมก็ลองดูนะครับ แต่ว่าชุดนี้ก็ต้องบอกไปก่อนนะครับว่า ส่วนมากก็จะเป็นพระที่ไม่มีราคานะครับ ที่ผมได้แบบเก็บไว้เนาะ เริ่มจากองค์แรกนะครับ ขออนุญาตปรับกล้องเข้าไปเนาะ นี่นะครับ เริ่มจากองค์แรกเนาะ วัดห้วยทรายใต้นะครับ พระมหาจักรพรรดิรุ่นหนึ่ง อันนี้ก็ยังไม่มีราคานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพระที่แบบ ยังไม่มีราคานะครับ อันนี้ พระล่วง โรจนฤทธิ์นะครับ นครปฐม องค์นี้เป็นหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะครับ หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ใครมีโอกาสได้ไปนะฮะ แวะไปไหว้ด้วยนะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเลย ผมนับถือมากนะครับ หลวงพ่อโตเนี่ย แล้วก็ องค์นี้เป็นพระราชบุรีนะครับ ปี35อันนี้ก็ยังไม่เล่นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่เล่นเลย <laughs> แทบจะไม่เล่นเลยนะฮะ ถือว่าดูกันสนุกๆนะ อันนี้วัดโคกคำเมา อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ วัดโคกคำเมานะครับ โอเค วัดโคกคำเมานะครับ นี้เป็นวัด ห้วยหวายใต้นะครับ รุ่นหนึ่ง อ๋อ เหมือนองค์แรกนะครับ โทษที ให้ดูแล้ว ก็มาเป็นสมเด็จนะครับ พุทธสมาคม ดูด้านหลังหน่อย มีอะไรไหม เป็นหลังยันนะครับ หลังยันอย่างนี้ ก็เป็นของ องค์ปฐมนะครับ พุทธสมาคมจังหวัดนครปฐมนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาเป็นเหรียญ ต่อโค้ดแล้วครับ วัดอะไรเนี่ย วัดห้วยจระเข้นครปฐมนะครับ นี่ มีอะไรน่าสนใจไหมเอ่ยชุดนี้ อันนี้วัดโพธารามนะครับศรีประจันต์สุพรรณบุรี ต่อด้วย หลวงพ่อแหยมนะครับราชบุรี พ่อแหยม ชุดนี้แล้วก็มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ เป็นสมเด็จนะครับ รุ่นเจริญพรปี58นะครับโอเคกล่องนี้โดยคร่าวๆก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวานะครับ ผมก็เก็บตามความศรัทธานะครับไม่ได้มองเรื่องราคาเนาะโอเค กล่องที่2นะครับ นี่มาดูนะกล่องที่2กล่องที่2เริ่มจากองค์แรกนะครับตรงนี้เป็นพระไพรีพินาศวัดประวรนะครับนี่ดู เป็นเนื้อผง แล้วก็ วัดสระลงเรือนะครับ นี่ พระสมเด็จโตนะครับพระสระ ก็ถัดมาเป็น วัดเจริญราษฎร์บำรุงนครปฐมนะครับนี่ก็ ไม่ค่อยได้ยินชื่อนะครับ ถัดมานะครับเป็น หลวงปู่อินวัดราชสมานฉันท์นะครับ แบบนี้ก็จะเป็นพระแบบยังไม่มีราคานะครับ วัดสันแดงสุพรรณบุรี นี่ตรงนี้เป็นหลวงพ่อแพรพิกุลทองนะครับหลวงพ่อแพรนี่ก็เป็นพระที่แบบบางรุ่นนี่ราคาเริ่มหาแพงมากนะฮะ ก็มาเป็นองค์นี้นะครับ สมเด็จพิมพ์เจดีย์หรอ อ๋อนี่องค์ปฐมแล้วก็มีพระรอดติดเข้ามาในนี้องค์ด้วย เนี่ยมีพระรอดเข้ามานะครับ ถัดไปเป็นเหรียญพระพิฆเนศนะครับ เหรียญพระพิฆเนศนี่สวยนะครับอันนี้วัดธรรมมงคลกทมนะครับต้องแกะดูนะผมเลยชอบศิลปะเหรียญพระพิฆเนศแนวนี้นะครับจริงๆรูปทรงแบบนี้มีออกหลายที่นะครับ โอ้นี่ สำนักงานช่างศิลป์หมู่กรมศิลปากรอุ้ยอย่างนี้สวยครับ นี่ค่อนข้างสวยเลยเนี่ย อันนี้สวยนะครับสวยงาม แล้วก็ถัดมาเป็น อ๋อหลวงพ่อเต้านะฮะวัดเกาะวังไทร หลวงพ่อเต้านะครับเป็นรุ่นใหม่นะ เก็บไว้ หลวงพ่อประเสริฐวัดศรีมหาโพธิ์นะครับนครปฐม ดูกันเล่นๆนะครับดูกันเล่นๆเนาะสนุกสนานนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะครับ แล้วก็ มีวัดพระธาตุหลวงนะครับจังหวัดแพร่ โดดข้ามไม่เลยนี่เหรียญ เหรียญนี้มีราคานะครับอย่างนี้ราคานะครับหลักร้อยนะฮะ เหรียญรอเก้าเรานะฮะอย่างนี้หลักร้อยนะครับ ร้อยไม่เกิน200นะครับอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็มาเป็นอย่างนี้นะครับหลวงพ่อวัดธรรมศาลา นครปฐมนะครับ แล้วก็นี้เหรียญ วันนี้ไม่รู้จักนะครับ ไม่รู้จักจริง แล้วก็พระล่วง โลจนฤทธิ์นะครับ อันนี้นครปฐมนะฮะ มีหลายแบบเลย มีหลายรูปทรงอะไรเก็บครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพระยอดธงนะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อยิ้มอะไรเงี้ย อันนี้เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระก็เป็นพระที่แบบผมก็ชอบนะครับหลวงพ่อเปิ่นเนี่ย งดงาม แล้วก็จะมีซ้ำๆกันอันนี้ผมก็ข้ามไปเลยนะครับก็ถือว่าเซตนี้กล่องนี้ก็มีพอแบบสนุกสนานอยู่แบบ 3-4 องค์นะครับที่พอแบบ พอน่าเก็บมองถึงอนาคตอะไรเงี้ยพอมีเป็นไปได้นะฮะ 2-3 องค์ โอเคชุดนี้เก็บไปนะครับ แล้วก็มาชุดสุดท้ายนะคะวันนี้ที่ผมยกมาให้ดูนะชุดนี้ก็ โอเคนะผมว่าน่าจะพอแบบพอมีลุ้นบ้างไหมเดี๋ยวค่อยดูผมก็ยังไม่ดูนะฮะ อันนี้หลวงพ่อทองใบนะครับ วัดศรีวิสารวาจานะครับ นี่ผมว่ามี3องค์เลย เรียงกันมาเลยนะฮะมีกระไหลมีนมดำอะไรเงี้ยมี3องค์เลยแล้วก็มาเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับอันนี้ปี37ฉลองพัดยศนะครับวันนี้ก็ทันหลวงพ่อนะครับ หลักสิบหลักร้อยนะครับสไตล์เนี้ยไม่ได้แพงนะครับหลวงพ่อเปิ่นเพราะท่านสร้างมาเยอะนะครับจะไปแพงรุ่นแรกๆ อันนี้วัดสละลงเรือนะครับ พิมพ์สมเด็จโตเนาะ สระลงเรือนะครับ สระลงเรือ อันนี้วัดหนองขอนนะฮะเดี๋ยวนะ วัดหนองขอนครับ อันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะหลวงพ่ออะไร ก็เป็นพระเสมาแกะให้ดูแล้วกัน เพราะว่าเนี่ยเหรียญเนี่ยผมมีหลายองค์เลยครับ ด้านหน้าเป็นลักษณะแบบนี้ผมให้ดูนะ ผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะอะไรตรงนี้ก็มีหลายองค์ มี5องค์นะครับเนี่ยเก็บไว้ แล้วก็ องค์นี้นะครับเป็นพระวัดปฐมเจดีย์นะครับแจกในงานทิ้งกระจาดปี 2552 โอเค แล้วก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับรูปหล่อแช่มตากล้อง โดดมาเป็นหลวงพ่อโตนะครับวัดหลักสี่ เหรียญนี้พันอเนศวรนะครับ อนุสรณ์ดอนเจดีย์ อันนี้เป็นพระล่วง โลจนะฤทธิ์นะครับนครปฐมขออภัยด้วยผมเรียกชื่อติดๆขัดนะครับ ก็ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะครับวัดธรรมศาลาเป็นรุ่นหลังนะฮะ แล้วเหรียญนี้เป็นวัดบ่อสุพรรณก็ยังไม่มีราคานะครับไม่มีราคา นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร รุ่นใหม่ๆนะครับ มีพระสังกัจจาย ก็หมดเสร็จแล้วนะครับก็คือไอเนี้ยก็เป็นพระที่แบบพระกล่องพระอะไรเงี้ยผมว่าเก็บไว้สะสมไว้นะครับเล่นๆนะ ก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆได้ชมแล้วยังไง ผมฝากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะผมก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ เป็นช่องเล็กๆนะก็อยากจะแบบ ให้มีคนติดตามบ้างนะครับมีคนเข้ามาชมบ้างเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ วันนี้ผมก็มีพระมาให้ชมเท่านี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ